ความเดิมตอนที่แล้วเล่าปี่ถูกโจโฉตามล่าเมื่อทัพโจโฉเริ่มตามมาทันนะครับก็มีการปะทะกันซึ่งทหารฝ่ายเล่าปี่ที่อยู่รั้งท้ายเพื่อป้องกันชาวบ้านเนี่ยก็เกิดการปะทะกับทหารอย่างโจโฉแบบดุเดือดเลยครับซึ่งจูล่งรับหน้าที่คุ้มกันภรรยาและลูกชายของเล่าปี่แต่ทว่าเกิดเหตุการณ์ให้ต้องคาดกันณทุ่งเตงยางทหารโจโฉแฝงตัวมาเป็นชาวบ้านเพื่อหาทางเข้าถึงตัวเล่าปี่หรือบุคคลสำคัญของฝ่ายเล่าปี่นั่นแหละครับเพื่อที่จะลงมือสังหารซึ่งก็ไม่รอดสายตาของจูล่งครับหลังจากที่ลงมือสังหารทหารเหล่านั้นไปหลายคนแล้วจูล่งก็ได้ปะทะกับทหารม้าฝ่ายโจโฉที่กำลังตามล่าภรรยาของเล่าปี่อยู่กัมฮูหยินหนึ่งในภรรยาของเล่าปี่รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดแต่ระหว่างที่ชุลมุนกันนั้นนางได้พลัดหลงกับบุตรชายตัวน้อยของเล่าปี่แต่เวลาสนทนามีไม่มากนักครับทหารม้าโจโฉกำลังตามมาอีกกองหนึ่งจูล่งจึงเข้าต้านเอาไว้เพื่อให้กัมฮูหยินหนีไปคนที่นำกองทหารฝ่ายโจโฉมาคือแฮหัวอินซึ่งเป็นญาติสนิทของโจโฉนั่นแหละครับซึ่งมาพร้อมกับกระบี่ชิงกังที่โจโฉได้มอบให้หลังจากประมือกันแฮหัวอินพลาดท่าเสียกระบี่ให้กับจูล่งจูล่งฝากแฮหัวอินกลับไปบอกโจโฉว่าสักวันจะนำกระบี่เล่มนี้กลับไปตัดหัวนายของมันก่อนจะรีบมุ่งหน้าไปตามหาภรรยาอีกคนหนึ่งของเล่าปี่กับบุตรชายต่อไปครับขณะที่บีฮองกลับมารายงานต่อเล่าปี่ว่าทหารม้าโจโฉนับพันกำลังไล่หลังมาเล่าปี่ตัดสินใจทันทีครับว่าจะนำทหารเข้าสู้เพื่อถ่วงเวลาให้ชาวบ้านได้หนีขณะที่บีฮองรายงานต่ออีกว่าจูล่งได้มุ่งหน้าไปยังทัพโจโฉอาจจะแปรพักแล้วก็ได้แต่เล่าปี่ไม่เชื่อเด็ดขาดเล่าปี่บอกว่าที่ผ่านมาจูล่งนั้นร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันตั้งขนาดไหนไม่มีทางที่จะทรยศแน่ๆแต่เตียวหุยเห็นว่าอันตรายเกินไปที่จะให้ผู้นำอย่างเล่าปี่ไปต้านทัพโจโฉเองก็เลยจะเป็นคนนำทหารไปถ่วงเวลาไว้ให้ขณะที่จูล่งสามารถตามหาบีฮูหยินภรรยาอีกคนของเล่าปี่กับบุตรชายตัวน้อยได้แล้วก็ขอให้นางเนี่ยรีบควบม้าหนีไปซะบีฮูหยินเห็นว่าถ้าทำแบบนั้นจะไม่รอดกันหมดก็เลยฝากฝังให้จูล่งนำอาเต๊าลูกชายของเล่าปี่กลับไปส่งให้ถึงมือคุยกันยังไม่ทันจบครับทหารโจโฉตามมาจูล่งจึงเข้าขวางเอาไว้บีฮูหยินเห็นว่าจูล่งเริ่มได้รับบาดเจ็บนางจึงไม่อาจที่จะเป็นตัวถ่วงได้ขณะที่จูล่งกำลังปะทะเดือดกับทหารของโจโฉบีฮูหยินก็ทิ้งร่างของตนลงไปในบ่อน้ำเหลือไว้เพียงอาเต๊าบุตรชายตัวน้อยจูล่งมัดอาเต๊าเอาไว้ครับก่อนจะทำลายกำแพงปิดปากบ่อน้ำนั้นเอาไว้แล้วรีบควบม้ากลับเตียวหุยมารอดักทหารโจโฉที่จะข้ามสะพานและออกคำสั่งให้ใครก็ตามเห็นจูล่งเนี่ยสังหารได้ทันทีเพราะทรยศไปเข้ากับฝ่ายโจโฉแล้วจากนั้นก็ให้ทหารกลับไปที่หลังเนินเขาและควบม้าสร้างความชุลมุนให้ฝุ่นตลบเพื่อหลอกข้าศึกว่ามีกองทัพรออยู่หลังเนินเขาจูล่งควบม้ามาเจอกับทัพของโจโฉขวางหน้าอยู่ครับส่วนด้านหลังก็มีกองทหารม้าไล่ตามมาไม่มีทางเลือกนอกจากฝ่าทัพโจโฉกลับไปหาเล่าปี่และเมื่อตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมโจโฉก็สนใจจูล่งทันทีครับโจโฉกล่าวว่าในยุคนี้แทบจะไม่เห็นขุนศึกที่มีฝีมือดีขนาดนี้แล้วโจโฉให้ทหารเนี่ยถามชื่อแซ่ของบุรุษผู้ที่ควบม้าเข้ามากลางดงข้าศึกบุรุษผู้นั้นตอบว่าข้าคือจูล่งแห่งเสียงสารโจโฉก็เลยออกคำสั่งห้ามใช้เกาทันและให้จับเป็นเท่านั้นซึ่งพอมีคำสั่งให้จับเป็นนะครับงานหนักก็เลยตกเป็นของทหารฝ่ายโจโฉ ที่ไม่สามารถจะใช้เกาทันได้และยังลงมือได้ไม่เต็มที่อีกจากบนหลังม้าร่วงลงมาจูล่งก็สังหารทหารโจโฉไปเรื่อยๆคนแล้วคนเล่าเตียวเลี้ยวเห็นสภาพแล้วก็ทนดูต่อไปไม่ไหวเพราะว่าพอโจโฉสั่งให้จับเป็นทหารก็เลยไม่กล้าลงมือกลายเป็นจูล่งสังหารเราอยู่ฝ่ายเดียวขืนเป็นแบบนี้ต่อไปจูล่งต้องหนีรอดแน่โจโฉก็เลยงั้นก็ฆ่าเขาซะพอมีคำสั่งสังหารนะครับโจหยินเตียวเลี้ยวก็ควบม้านำทหารเข้าเล่นงานจูล่งทันทีเตียวเลี้ยวก็เข้าเล่นงานจนหมวกเหล็กของจูล่งปลิวหลุดหายไปท่ามกลางทหารของโจโฉที่พยายามเข้ามาปิดงานนะครับจูล่งใช้กระบี่ชิงกังพยายามปัดป้องและหาโอกาสควบม้าตีฝ่าออกมาได้อย่างทุลักทุเลซึ่งฝ่ายโจโฉนะครับก็ตามมาติดๆเตียวหุยที่ตอนแรกเนี่ยเข้าใจผิดพอเห็นจูล่งทำการอุกอาจตีฝ่าทัพโจโฉมาคนเดียวก็เปิดทางให้จูล่งกับอาเต๊าหนีไปส่วนตนก็จะอยู่รอรับหน้าแทนเตียวเลี้ยวโจหยินตามมาถึงเห็นเตียวหุยรออยู่คนเดียวก็คิดว่าเป็นกับดักก็เลยสั่งให้หยุดเคลื่อนพลก่อนจูล่งสภาพเจ็บหนักกลับมาส่งอาเต๊าถึงมือเล่าปี่ตามคำขอก่อนตายของบีฮูหยินเมื่อรับอาเต๊าไว้ในมือแล้วเล่าปี่ก็น้ำตาจะไหลรีบโยนลูกทิ้งลงพื้นก่อนจะกล่าวว่าเพราะเด็กคนนี้คนเดียวเกือบทำให้ข้าต้องสูญเสียขุนพลคู่ใจอย่างเจ้าไปจากสถานการณ์นี้เล่าปี่ควรจะเป็นฝ่ายแสดงออกถึงความซาบซึ้งที่ได้บุตรชายกลับมาในอ้อมอกแต่เปล่าเลยครับการกระทำของเล่าปี่ที่แสดงออกมานั้นกลายเป็นจูล่งกลับต้องเป็นฝ่ายซาบซึ้งแทนเพราะความที่เล่าปี่ให้ความสำคัญกับผู้ใต้บังคับบัญชาถึงขนาดโยนลูกชายของตัวเองทิ้งลงพื้นเพื่อซื้อใจคนของตนซึ่งก็ได้ใจไปเต็มๆไม่ใช่แค่จูล่งแต่คนอื่นๆที่เห็นต่างก็พร้อมพีกายถวายชีวิตให้กับเล่าปี่กันทั้งนั้นขณะที่โจโฉตามมาสมทบก็พบกับเตียวหุยที่รออยู่กลางสะพานเตียวหุยใช้สถานการณ์ที่สร้างขึ้นโดยการให้ทหารหลังเนินเขาแซงควบมาให้ฝุ่นตลบกับการที่กวนอูเคยโฆษณาเตียวหุยเอาไว้ว่าเป็นยอดฝีมือหาใครเทียบโดยทั้งสองอย่างทำให้ฝ่ายโจโฉตัดสินใจจะไม่บุกเพราะเกรงว่าตามไปอาจจะเจอกับดักเตียวหุยกลับมารายงานก็ได้คำชมจากขงเบ้งว่าทำได้ดีมากแต่มาตกม้าตายตรงที่ว่าทำลายสะพานทิ้งซะงั้นคือขงเบ้งอธิบายว่าตอนนี้ฝ่ายข้าศึกนึกว่าเราวางกับดักก็เลยถอยไปแต่ถ้าเราตัดสะพานเนี่ยฝ่ายนั้นก็จะรู้ทันทีว่าเราไม่อยากให้พวกเขาตามมาเท่ากับว่ากับดักนั้นก็ไม่มีอยู่จริงแบบนี้ถ้าฝ่ายโจโฉรู้ว่าสะพานขาดก็จะเร่งตามมาเร็วกว่าเดิมอีกเพราะแค่การจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรกับทัพโจโฉอยู่แล้วเมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงที่ท่าเรือนะครับกลับพบว่าทหารของเล่ากี่ยังมาไม่ถึงขงเบ้งคาดว่าถ้าโจโฉจับเล่าปี่ได้ทุกคนรวมถึงเล่าปี่จะถูกประหารกันหมดเพราะตอนนี้โจโฉมองว่าเล่าปี่เป็นศัตรูที่จะต้องกำจัดเท่านั้นซึ่งไม่เก็บเอาไว้แน่ๆเล่าปี่ชักกระบี่ขึ้นแล้วประกาศกร้าวว่าเราจะสู้ให้ถึงที่สุดหากต้านไม่ไหวและหมดหนทางจริงๆค่อยปลิดชีพของตนทีหลังแต่ทว่าการต่อสู้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับเพราะเล่ากี่นำกองเรือมาได้ทันเวลาพอดีโจโฉพอตามมาถึงฝ่ายเล่าปี่เองก็ขึ้นเรือไปกันหมดแล้วโจโฉที่ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่นึกเสียดายแล้วก็ขำตัวเองที่พลาดโอกาสสำคัญไปเมื่อเล่าปี่มาถึงที่กังแฮนะครับทัพโจโฉก็ไม่ได้ยกมาตีแต่อย่างใดเพราะว่าทัพเรือกับทหารนั้นยังไม่พร้อมออกศึกขงเบ้งคาดว่าถ้าทัพเรือพร้อมเมื่อไหร่โจโฉจะบุกมาแน่ และถึงเวลานั้นจริงๆกังแฮจะไม่สามารถต้านทัพโจโฉได้ขงเบ้งเสนอว่าให้ไปจับมือกับซุนกวนที่กังตังแต่เล่าปี่คิดว่ากังตังนั้นมีพร้อมทุกอย่างพวกเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องรับเราเอาไว้แต่ขงเบ้งไม่เห็นด้วยสัทีเดียวครับเพราะซุนกวนนายใหม่แห่งกังตังในตอนนี้ก็คงนั่งไม่ติดเช่นกันเพราะว่ารู้อยู่แก่ใจว่ายังไงโจโฉก็จะต้องบุกไปการร่วมมือกันต้านโจโฉอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับฝ่ายกังตังเช่นกันซึ่งทางกังตังได้ส่งทูตมาไว้อาลัยให้กับเล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋วผู้ล่วงลับเล่ากี่มองว่าไอ้แบบนี้แปลกเพราะสมัยก่อนเล่าเปียวก็เคยใช้กำลังกับฝ่ายกังตังจนถึงขั้นเอาชีวิตซุนเกียนตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งเกงจิ๋วกับกังตังต่างก็ใช้กำลังทหารห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดขงเบ้งมองออกว่ากังตังส่งทูตมาสืบข่าวโจโฉมากกว่าเพราะเล่าปี่เพิ่งจะรบแพ้โจโฉมาฝ่ายนั้นก็เลยอยากจะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมขงเบ้งจึงคิดว่าจะใช้โอกาสนี้แหละกลับไปพร้อมกับทูตกังตังเพื่อเกลี้ยกล่อมซุนกวนให้ยอมร่วมมือกันต้านโจโฉศึกนี้ใครดีใครได้สงครามครั้งนี้หากซุนกวนชนะเราจะไปยึดเกงจิ๋วคืนมาแต่หากโจโฉชนะเราก็จะไปตีกังตังแล้วสร้างรากฐานที่นั่นแทนเล่าปี่ฟังขงเบ้งพูดแล้วก็ถามตรงๆครับว่าสถานการณ์เราชิบหายขนาดนี้ยังคิดจะเป็นใหญ่ได้อีกงั้นหรือขงเบ้งบอกก็เพราะเราชิบหายนี่แหละเราถึงต้องยิ่งฝ่าฟันเพราะไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่าชีวิตแล้วตอนนี้คนที่กังตังส่งมาเป็นทูตคือโลซกครับเขาเป็นเสนาธิการฝ่ายทหารขงเบ้งตกใจเล็กน้อยที่ซุนกวนกล้าส่งคนที่มีชื่อเสียงขนาดนี้มาคือในบรรดาขุนนางกังตังฝ่ายบูจิวยี่นับว่าเป็นที่หนึ่งส่วนฝ่ายบุญก็เตียวเจียวถัดจาก2คนนี้ก็คือโลซกผู้นี้เลยครับขนาดว่าพี่ชายของขงเบ้งที่อยู่กังตังยังเป็นอันดับที่20เลยจิวยี่นั้นเป็นคนหยิ่งทะนงหายากที่จิวยี่จะยกย่องใครแต่จิวยี่ก็ยังยกย่องโลซกหลังจากซุนเซ็กเสียจิวยี่ก็แนะนำซุนกวนให้ปรึกษางานกับโลซกซึ่งหลังจากนั้น1เดือนโลซกกับซุนกวนก็แทบจะตัวติดกันนับถือกันเป็นดั่งอาจารย์สองคนนั้นคุยอะไรกันไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ๆคือหลังจากนั้นนายน้อยซุนกวนที่เพิ่งรับตำแหน่งก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วทั้ง3ก็ออกไปต้อนรับโลซกครับพอมาถึงโลซกก็มอบของเซ่นไหว้ให้คือเล่ากี่มีคำถามเพราะสองฝ่ายแค้นกันมานานเล่าเปียวตายแทนที่จะดีใจทำไมกลับมาไว้อาลัยโลซกอธิบายเรื่องนี้ไว้ว่าเพราะเล่าเปียวตายโจโฉถึงใช้โอกาสนี้บุกตีเกงจิ๋วและพอเกงจิ๋วแตกเป้าหมายต่อไปก็คือกังตังเพราะงั้นการเสียเล่าเปียวไปก็ทำให้ฝ่ายกังตังเป็นทุกข์เช่นกันเพราะถ้าเล่าเปียวยังอยู่โจโฉก็คงไม่บุกแล้วพอถามว่าทำไมคนที่มาถึงต้องเป็นโลซกอันนี้โลซกก็ให้เหตุผลว่าเพราะตนจำเป็นจะต้องใช้ข้ออ้างเรื่องไว้อาลัยเพื่อมาสืบข่าวเรื่องกองทัพโจโฉ และมาสืบกำลังว่าฝ่ายเล่าปี่เล่ากีมีกำลังเพียงพอที่จะสู้กับโจโฉหรือไม่โลซกรู้ว่ายังไงขงเบ้งก็มองแผนนี้ออกอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นจะต้องอ้างอะไรแล้วก็พูดความจริงไปเลยจะดีกว่าตอนนี้สืบไปสืบมาได้ความว่าฝ่ายโจโฉน่าจะมีกำลังรบประมาณ 700,000 เศษกำลังใจดีเยี่ยมเพราะรบกับใครเขาก็ชนะมาตลอดแผนต่อไปคือการยกทัพเรือไปบุกกังตังโลซกถามต่อว่าแล้วในส่วนของพวกท่านเนี่ยจะทำยังไงกันต่อล่ะซึ่งเราทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าแผนของขงเบ้งเนี่ยคือจะไปผูกมิตรกับกังตังแต่ขงเบ้งไม่ได้บอกให้โลซกรู้แต่อ้างว่าจะไปขอที่พึ่งเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งซึ่งไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแล้วก็เป็นไปตามแผนครับโลซกเห็นว่าพึ่งเมืองเล็กๆแบบนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทางกังตังเรามีพร้อมทุกอย่างทำไมไม่มาร่วมมือกันต้านโจโฉล่ะก็เลยกลายเป็นว่าโลซกเป็นฝ่ายเสนอมาให้ก่อนเพราะนอกจากร่วมมือกันแล้วก็คงไม่มีทางเลือกอื่นแน่นอนว่าคนที่จะไปเป็นทูตในการเจรจาครั้งนี้นะครับก็คือขงเบ้งเองนั่นแหละขณะที่โจโฉเรียกประชุมนะครับและคาดการว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ก็คือการที่เล่าปี่อาจจะไปจับมือกับซุนกวนโดยมีแผนว่าจะพักกองทัพสัก3เดือนร้อยเข้าหน้าร้อนก่อนเมื่อกระแสน้ำคลายความเย็นลงค่อยยกทัพไปทำศึกปราบเล่าปี่และซุนกวนโจโฉมองว่านี่จะเป็นศึกใหญ่ครั้งสุดท้ายที่จะรบเพื่อรวมแผ่นดินงานนี้จึงสำคัญมากเพราะจะเป็นการชี้ชะตาของเราด้วยเช่นกันโจโฉกล่าวว่าหลังจากจบศึกนี้ก็จะไปใช้ชีวิตอย่างสันโดษส่วนบรรดาขุนนางฝ่ายตนก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งพร้อมเงินทองและที่ดินจะได้กลับไปเสพสุขกันให้หนำใจแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะงั้นห้ามประมาทเด็ดขาดต้องเตรียมตัวให้พร้อมต้องตั้งใจต้องฝึกหนักต้องเอาชนะเล่าปี่กับซุนกวนในศึกนี้ให้จงได้เพื่อกันไม่ให้เกิดเหตุเหมือนครั้งที่ผ่านมาที่เล่าปี่จะตายอยู่แล้วแต่ก็หนีเราไปจนได้ชัวมอมีเวลา3เดือนเต็มครับที่จะฝึกทหารเรือ 400,000 นายและต่อเรือรบอีก 8,000 ลำและเมื่อถึงกำหนดจะให้นำทหารและเรือรบทั้งหมดมุ่งหน้าไปยังเซ็กเพกและโจโฉก็ยังส่งหนังสือที่อ้างราชโองการฮ่องเต้ไปถึงซุนกวนโดยให้คัดลอกถึง 3,000 ฉบับใส่กระบอกไม้ไผ่ลอยไปตามน้ำโจโฉจะให้สารท้ารบนี้ลอยไปสร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าชาวบ้านและสร้างความหวาดหวั่นให้กับบรรดาขุนนางกังตังขณะที่กำลังเดินทางนะครับโลซกก็เตือนขงเบ้งว่าอย่าพูดถึงเรื่องกำลังทหารของโจโฉเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้ขุนนางเกิดความกลัวและไม่กล้าลุกขึ้นสู้ระหว่างนั้นหนังสือของโจโฉก็ลอยมาตามน้ำและมาถึงมือของทั้งสองคนยังไม่ทันได้ยกทัพมาโจโฉก็ใช้จิตวิทยาเล่นงานฝ่ายกังตังไปแล้วณที่ประชุมเตียวเจียวแนะนำว่ากังตังเรามีทหารไม่ถึงแสนอดีตนายท่าน2รุ่นที่ผ่านมาใช้เวลาบุกเบิกนานกว่า 25 ปี สงครามครั้งใหญ่ที่สุดที่ชาวกังตังเราเคยรบมาก็คือสู้กับเล่าเปียวซึ่งก็ไม่รู้ผลแพ้ชนะซึ่งฝ่ายเล่าเปียวที่สู้กับเราอย่างสูสีพอโจโฉยกทัพมาถึงเหล่าบริวารต่างเปิดประตูเมืองต้อนรับอย่างเป็นมิตรเกรงว่าทหารกังตังเราเองคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทหารโจโฉเช่นกันแต่ซุนกวนคิดว่ากังตังนั้นได้เปรียบเรื่องการตั้งรับแต่เตียวเจียวก็ยังเสนอให้ซุนกวนนั้นยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉเพราะถ้ารบกันจริงจะเกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองเป็นอย่างมากโดยมีความเชื่อมั่นว่าโจโฉนั้นจะยังให้ซุนกวนปกครองกังตังต่อไปเพียงแต่ต้องส่งเครื่องบรรณาการไปที่ฮูโตก็เท่านั้นเพราะโจโฉนั้นมีความต้องการจะรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นไม่อยากให้ทางเหนือกับทางใต้ต้องมารบกันเองจนเลือดนองไปทั่วทุกแห่งหนซึ่งก็มีขุนนางหลายคนที่สนับสนุนความคิดของเตียวเจียวครับซุนกวนก็เลยให้ทุกคนออกไปก่อนแต่ยังไม่ได้สรุปผลการประชุมนะครับว่าจะเอายังไงโลซกเห็นว่าที่ขุนนางใหญ่ต่างก็เสนอให้ยอมจำนนนั้นก็เป็นเพราะว่าถึงยอมแพ้ไปพวกเขาก็ยังคงมีตำแหน่งและไม่ได้เดือดร้อนอะไรแม้แต่ข้าก็ยังสามารถยอมแพ้ได้เลยพอยอมแพ้แล้วก็ค่อยลาออกไปอยู่อย่างสุขสบายแต่ถึงแม้ว่าทุกคนจะยอมแพ้ได้แต่ไม่ใช่กับนายท่านเหตุผลก็เพราะโจโฉเคยจับฮ่องเต้ใส่กรงทองขังไว้ที่เมืองหลวงหลังจากนั้นก็ส่งเล่าจ๋องไปขังไว้อีกคนนึงถ้านายท่านยอมแพ้ก็จะถูกโจโฉจับไปขังไว้ที่นั่นเป็นคนที่3เช่นกันคำกล่าวของโลซกนะครับทำให้ซุนกวนเห็นภาพทันทีแต่โลซกก็ยังคงเตือนขงเบ้งเสมอว่าถ้าเข้าพบนายท่านห้ามเด็ดขาดห้ามพูดถึงเรื่องไพร่พลมากมายของโจโฉเมื่อเข้ามาถึงที่ประชุมนะครับเตียวเจียวก็รับน้องทันทีเลยว่าขงเบ้งนั้นเปรียบตัวเองไว้ซะสูงแต่พอเล่าปี่ได้มาทำงานจริงก็เสียเกงจิ๋วให้กับโจโฉไปแบบนี้หมายความว่าเช่นไรกันขงเบ้งอธิบายว่าถ้าจะยึดเกงจิ๋วก็ง่ายนักเล่าเปียวเสนอให้ด้วยซ้ำแต่นายท่านเล่าปี่ไม่อยากแย่งชิงกับคนในครอบครัวก็เลยปล่อยให้โจโฉยึดไปตอนนี้ก็ไปอยู่ที่เมืองกังแฮท่านเตียวเจียวคงไม่ต้องเป็นห่วงนายท่านของข้าอีกคือเตียวเจียวก็ยกมาอีกหลายประเด็นเลยครับเพื่อที่จะทดสอบสติปัญญาของขงเบ้งแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมครับเพราะไม่ไหวจริงๆยิ่งสนทนากันก็ยิ่งเจ็บปวดเองแบบนี้ก็ไม่ไหวพ้นจากเตียวเจียวก็มีขุนนางอีกหลายคนครับที่พยายามตั้งคำถามแต่ขงเบ้งก็ตอบได้คลี่คลายทั้งหมดคุยไปคุยมาแม่ทัพอุยกายหัวเราะร่าเข้ามาเตือนว่าโต้คารมกับขงเบ้งก็มีแต่จะเสียมารยาทจึงมาเชิญขงเบ้งเข้าไปพบกับนายท่านซุนกวนก่อนเข้าพบโลซกก็ยังเตือนเรื่องตัวเลขของทหารโจโฉห้ามพูดเด็ดขาดขงเบ้งก็รับปากครับว่าจะไม่พูดแน่นอนแต่พอเอาเข้าจริงซุนกวนเปิดประเด็นถามเรื่องกำลังรบของโจโฉและความสามารถของบรรดาทหารขงเบ้งกะจะใช้จุดนี้เลยครับมาเป็นเชื้อไฟ เติมเข้าไปในใจของซุนกวนให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับโจโฉและที่รับปากโลซกก็เพราะว่าต้องการให้โลซกนั้นสบายใจและยอมพาเข้าพบกับซุนกวนขงเบ้งแจกแจงอย่างละเอียดตั้งแต่ที่โจโฉก่อนจะเริ่มทำศึกกับอ้วนเสี้ยวมีกำลังประมาณ 220,000 เอาชนะอ้วนเสี้ยวได้ครองดินแดนมากมายซึ่งก็เพิ่มกำลังทหารเป็น 5-6 แสนโดยมีบางส่วนปลดประจำการไปก็ยังมีจำนวนกว่า 450,000 อยู่ดีถัดมาอีกครึ่งปีมีการเกณฑ์ทหารใหม่มาฝึกเป็นจำนวนกว่า 380,000 ยึดเก้งจิ๋วได้มาอีก 330,000 เบ็ดเสร็จทัพโจโฉรวมทั้งหมดมีไม่ต่ำกว่า 1,400,000 คนส่วนทางขุนศึกฝ่ายโจโฉที่มีความสามารถนำทัพได้จริงๆก็มีประมาณ300คนเศษซึ่งที่โจโฉกล่าวว่ามีเป็นพันนั้นกล่าวเกินจริงไปและที่กล่าวมาก็มีแม่ทัพเก่งๆระดับแนวหน้าแค่ประมาณ30คนเท่านั้นซึ่งตัวหลักๆเลยก็มี2พี่น้องโจหยินกับโจหองพี่น้องสกุลแฮหัวแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนเขาทูซีหลงเตียวเลี้ยวงักจิ้นลิเตียนเตียวครับซึ่งที่กล่าวมาล้วนเป็นยอดขุนพลของโจโฉทุกวันนี้ตั้งค่ายอยู่ริมน้ำต่อเรือรบฝึกทหารส่งสารทารบมาแน่นอนว่าเจตนาชัดเจนว่าต้องการพิชิตกังตังอยู่แล้วซุนกวนขอความเห็นว่าแล้วเราควรจะรบเจรจาหรือยอมแพ้ล่ะขงเบ้งบอกว่าถ้าคิดว่าทหารกังตังกล้าพอจะต่อกรกับโจโฉก็ให้สู้แต่ถ้าไม่กล้าก็ประกาศยอมแพ้ก้มหัวให้โดยเร็วจุดที่น่าสนใจคือซุนกวนถามขงเบ้งว่าแล้วทำไมเล่าปี่นายของท่านถึงไม่ยอมแพ้ล่ะขงเบ้งจงใจตอบว่าเพราะนายของข้าไม่เหมือนท่านเพราะเป็นถึงเชื้อพระวงศ์และผู้กล้าแห่งยุคต่อให้บ้านเมืองพินาศแผ่นดินจะย่อยยับนายของข้าก็พร้อมจะพลีชีพดีกว่าก้มหัวให้ใครฟังประโยคนี้เข้าไปทั้งซุนกวนทั้งขุนนางกังตังต่างก็เงียบกันหมดเลยครับซุนกวนนั้นถึงจะอายุยังน้อยแต่ก็เก็บความรู้สึกและควบคุมอารมณ์ในฐานะผู้นำได้เป็นอย่างดีเขาไม่ได้พูดอะไรออกมาครับเพียงแค่เดินออกจากที่ประชุมหลังฟังจบซึ่งโลซกก็ตำหนิขงเบ้งก่อนจะรีบตามซุนกวนไปซุนกวนนั้นถูกลบหลู่ซึ่งหน้าแต่ก็ไม่ได้ไล่ขงเบ้งไปก็เลยอยากจะให้โลซกเนี่ยไปเชิญขงเบ้งกลับซะคือโลซกเตือนว่าขงเบ้งนั้นมีแผนรับมือกับทหารโจโฉอยู่แล้วไม่งั้นก็คงไม่กล้ามองข้ามเรื่องจำนวนทหารเป็นล้านๆซุนกวนก็เลยเพิ่งจะเข้าใจครับว่าตะกี้เนี่ยขงเบ้งแกล้งยุปากบอกว่าถ้ากลัวก็ยอมแพ้ไปซะแต่ในใจคืออยากจะให้ลุกขึ้นสู้มากกว่าและยิ่งขงเบ้งนั้นมีโลซกช่วยดันให้อีกก็เลยมีโอกาสจะได้พูดคุยอีกครั้งคือในใจโลซกเนี่ยเขาต้องการจะให้ซุนกวนสู้ศึกนี้อยู่แล้วครับส่วนจะสู้ยังไงนั้นก็ถึงได้พาขงเบ้งนี่แหละมาเป็นตัวจุดชนวนเติมไฟสุมไฟใส่เข้าไปให้ซุนกวนเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าจะรบพอมีโอกาสได้กลับมาสนทนากันอีกครั้งนะครับขงเบ้งก็ให้เหตุผลว่าที่กองทัพโจโฉไม่ได้แข็งแกร่งในดินแดนนี้ซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าทหารส่วนใหญ่ของโจโฉมาจากทางเหนือพอมาอยู่กังตังก็ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ยากซึ่งก็มีการล้มป่วยเป็นจำนวนมากนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กำลังทหารของโจโฉนั้นไม่ได้เต็มร้อยถ้าเทียบเท่ากับตอนที่รบทางเหนือกับอ้วนเสี้ยวแล้วอีกอย่างทหารพวกนี้เดินทางมาไกล และกว่าจะมาถึงเราก็ทั้งอ่อนล้าและเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไม่มากก็น้อยจุดนี้ก็ทำให้กำลังในการต่อสู้ลดลงไปอีกส่วนทหารที่ได้จากเกงจิ๋วส่วนใหญ่จำใจยอมจำนนเพราะชัวมอยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉแต่พวกทหารเหล่านั้นในใจก็ยังไม่ได้ยอมรับโจโฉเป็นผู้นำแบบเต็มร้อยนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้พวกเขาไม่ได้รบเพื่อโจโฉอย่างเต็มกำลังเช่นกันว่าง่ายๆคือทหารเกงจิ๋วในศึกนี้ก็ play safe ครับไม่ได้ใส่สุดเพราะว่าถึงผลการรบนั้นจะเป็นยังไงฝ่ายโจโฉกับซุนกวนก็ได้ผลประโยชน์มากกว่าพวกเขาอยู่ดีที่สำคัญศึกนี้จำเป็นจะต้องใช้ทัพเรือซึ่งทัพเรือไหนๆก็สู้กังตังไม่ได้แม้ว่าโจโฉจะมีเรือรบเยอะแต่เรือรบก็จำเป็นจะต้องใช้ทหารเรือในการขับเคลื่อนโจโฉอาจจะสามารถสร้างเรือรบได้ในเวลาอันสั้นแต่ไม่มีทางฝึกทหารเรือให้เก่งภายในเวลาจำกัดได้แน่ๆเพราะการฝึกทหารนั้นยากกว่าการต่อเรือรบหลายเท่าในขณะที่ทหารเรือกังตังนั้นชำนาญการรบเป็นอย่างดีแถมยังรบในฐานที่มั่นภาพรวมจึงสรุปได้ว่าทหารนับล้านของโจโฉพอเอาเข้าจริงก็มีศักยภาพเต็มร้อยเลยก็ประมาณแค่100,000เท่านั้นส่วนที่เหลือก็อย่างที่กล่าวไปมีเยอะแค่จำนวนเท่านั้นแต่ยังขาดคุณภาพในศึกครั้งนี้และด้วยจำนวน 100,000 นี้ทหารของเราสองฝ่ายร่วมมือกันก็จะสามารถเอาชนะได้ไม่ยากเย็นและด้วยเหตุผลที่ได้ฟังนะครับทำให้ซุนกวนตัดสินใจจะเรียกประชุมขุนนางอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นคือในคืนนั้นเตียวเจียวก็เข้าพบซุนกวนเป็นการส่วนตัวเตียวเจียวเตือนว่าตอนนี้ซุนกวนนั้นหลงกลขงเบ้งเข้าแล้วเพราะคนที่โจโฉอยากจะตัดหัวซะไม่ใช่ซุนกวนแต่เป็นเล่าปี่เล่าปี่ที่เป็นหนามยอกอกโจโฉมานานตอนนี้เล่าปี่กำลังวิกฤตและทางออกเดียวคือการยืมทหารของเราไปช่วยแก้วิกฤตนี้ถ้าช่วยได้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ในความเป็นจริงแล้วศึกนี้เราไม่มีทางช่วยเขาได้แน่ๆเผลอๆจะกลายเป็นกังตังเรารับเคราะห์แทนจนลำบากไปด้วยสิเตียวเจียวจึงอยากจะให้ซุนกวนคิดเรื่องนี้ให้ถี่ถ้วนและขณะที่ท่านแม่ก็เป็นห่วงครับท่านแม่เตือนว่าคำสั่งเสียของพี่ใหญ่คือเรื่องภายในให้ถามเตียวเจียวส่วนเรื่องภายนอกให้ถามจิวยี่การที่โจโฉยกทัพมาเป็นเรื่องภายนอกทำไมเจ้าถึงไม่ไปปรึกษากับจิวยี่ล่ะซุนกวนยิ้มแล้วก็ตอบว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรีบไปถามจิวยี่เพราะสถานการณ์ตอนนี้จิวยี่คงจะเร่งเดินทางกลับมาอย่างเร่งด่วนอยู่แล้วและจิวยี่จะทำเช่นไรซุนกวนก็พอจะนึกออกอยู่แล้วแต่ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องที่จะรบหรือไม่รบแต่เป็นเรื่องความแตกแยกถ้าขุนนางฝ่ายเราแบ่งเป็นสองฝั่งขึ้นมาจริงๆทั้งอยากจะให้รบและอยากจะให้ยอมจำนนถึงเวลานั้นกังตังเราคงวุ่นวายมากแน่ๆถ้าจะเลือกทางไหนสักทางโดยไม่มีเหตุผลสนับสนุนที่เพียงพอ ที่จะทำให้ขุนนางทั้งสองฝ่ายยินยอมซุนกวนเกรงว่าตนจะไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะปกครองกังตังต่อไปท่านแม่พอฟังซุนกวนพูดแบบนี้ออกมาก็วางใจวิญญาณของท่านพ่อและพี่ชายเองก็คงจะหมดห่วงด้วยเช่นกันขณะที่จิวยี่เร่งเดินทางมาถึงกลางดึกนะครับเพราะว่าไม่อยากจะพบใครในตอนนี้แต่กลายเป็นว่าต้องพบอยู่ดีครับพอเหล่าขุนนางทั้งบุญบูรู้ว่าจิวยี่กลับมาถึงก็รีบเข้าพบชุดแรกเป็นเตียวเจียวกับคนของตนที่ช่วยกันทดสอบขงเบ้งก่อนหน้าที่จะเข้าประชุมนั่นแหละครับซึ่งทั้งหมดมีความเห็นว่าควรจะยอมจำนนต่อโจโฉซึ่งจิวยี่ก็ทำทีว่าไม่รู้ข้อมูลอะไรมากและก็ฟังอย่างเดียวครับไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรออกมาเพื่อที่จะได้รู้ว่าขุนนางพวกนี้มีความคิดเช่นไรพอเหล่าขุนนางกล่าวจบจิวยี่ก็ตอบว่าการยอมจำนนเพราะเห็นแก่ความสุขของราษฎรนั้นตนเห็นด้วยแล้วก็เชิญขุนนางทั้งชุดนี้กลับไปก่อนพรุ่งนี้ประชุมกับนายท่านค่อยว่ากันอีกทีฝ่ายบุญกลับไปฝ่ายบูมาต่อนำโดยขุนพลเทียเภาเทียเภารีบเข้ามารายงานว่าโจโฉกำลังยกทัพใหญ่มาจิวยี่ก็ทำเหมือนเดิมครับบอกว่ายังไม่รู้อะไรเลยเพื่อให้รู้ว่าขุนนางฝ่ายบูนั้นคิดเช่นไรแน่นอนว่าฝ่ายทหารก็ไม่ยอมแพ้แม่ทัพขุนพลทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการจะทำศึกในครั้งนี้จิวยี่ก็เลยตอบว่าข้าก็ต้องการรบกับโจโฉมานานแล้วเชิญทุกท่านกลับไปก่อนพรุ่งนี้พบนายท่านค่อยว่ากันนะฝ่ายบูฝ่ายบุญกลับไปอย่างสบายใจกันทั้งสองฝ่ายว่าจิวยี่นั้นเห็นด้วยกับพวกตนคราวนี้ยังไม่จบครับฝ่ายจูกัดกินนำคนเข้ามาปรึกษากับจิวยี่อีกจิวยี่ก็เชิญนั่งแล้วก็ยินดีจะรับฟังความเห็นจูกัดกินนั้นค่อนข้างลำบากใจก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้เพราะขงเบ้งเองก็เป็นน้องชายของตนแต่ตนมีความคิดเห็นว่ารบศึกนี้เสี่ยงเกินไปก็เลยแนะนำว่าให้ยอมแพ้ไปเลยก็สิ้นเรื่องจิวยี่ก็ตอบแบบเดิมครับพรุ่งนี้เข้าพบนายท่านค่อยว่ากันอีกทีคือจิวยี่ใช้วิธีการคือไม่คัดค้านกับฝ่ายไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่แสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาด้วยเพียงแค่รับฟังเพื่อให้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังคิดอะไรกันอยู่พอพวกเขาพูดกันจบก็กลับไปอย่างสบายใจไม่ได้มีการถกเถียงอะไรกันให้ยืดยาวแต่ก็ยังไม่จบครับแม่ทัพลีบองนำแม่ทัพที่คิดเห็นเหมือนกันเข้าพบจิวยี่ต่อแน่นอนครับว่าฝ่ายแม่ทัพก็ต้องการที่จะสู้เหมือนกันหมดนั่นแหละจิวยี่ก็เลยบอกได้ข้าทราบละพรุ่งนี้เข้าพบนายท่านเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีจิวยี่ก็ครุ่นคิดหนักมากครับตอนนี้เพราะคนที่คิดว่าควรจะมากลับยังไม่มาแต่คนที่คิดว่าไม่น่าจะมากลับมาซะอย่างนั้นและในที่สุดโลซกกับขงเบ้งก็มาขอเข้าพบจิวยี่จิวยี่ก็หัวเราะลั่นบ้านเลยครับเพราะว่ากำลังรออยู่อย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่สองคนนี้จะมาสักทีคราวนี้นะครับชิวๆครับค่อยๆจิบชากันไปสนทนากันไปคุยกันไปเรื่อยๆเพราะจิวยี่ไม่ได้รีบตัดบทเหมือนกับพวกขุนนางก่อนๆครับคุยเล่นกันไปมาโลซกก็เปิดประเด็นถามจิวยี่ว่าศึกนี้ท่านมีความเห็นว่าเช่นไรจิวยี่ลองใจครับด้วยการตอบไปว่าจะแนะนำให้นายท่านยอมแพ้ขงเบ้งก็บอกเห็นด้วยนะกับการที่จะยอมแพ้ การยอมแพ้นั้นสมเหตุสมผลแล้ว แล้วขงเบ้งก็ยังบอกอีกว่าจะยอมแพ้ก็ไม่ยากเลย แค่ส่งทูต2คนไปที่ฮูโต เท่านี้โจโฉก็จะถอนทัพในทันทีจิวยี่ถามกลับด้วยความสงสัยว่าแล้ว2คนนั้นเป็นใครกันล่ะขงเบ้งก็เลยตอบว่าเอาไว้คลิปหน้าข้าจะมาบอกแล้วกัน คลิปนี้ก็เลยตัดจบแค่เพียงเท่านี้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปหน้าจะพยายามมาให้เร็วที่สุดนะครับ เอาว่าเจอกันคลิปหน้า see you ครับ